ไปดูผลการแข่งขันล่าสุดนะคะสำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีค่ะทีมเรือพรหลวงพ่อโตและทีมเรือกระทิงแดงเพชรนาวานะคะคว้าแชมป์เรือยาวสามสิบและสี่สิบฝีพายในการแข่งขันสนามวัดเกยชัยเหนืออำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ในประเภทเรือยาวเล็กสามสิบฝีพายนะคะทีมเรือพรหลวงพ่อโตจากวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจอทีมเรือธิดาจอมทองจากวัดสนามคลีจังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งพอหลวงพ่อโตชนะไปได้สองต่อศูนย์เที่ยวคว้าแชมป์ที่สองในปีนี้ได้สำเร็จแล้วค่ะ ส่วนประเภทเรือยาวกลางสี่สิบฝีพายกระทิงแดงเพชรนาวาชนะทีมเจ้าแม่ประดู่เงินจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งไปสองต่อศูนย์เที่ยวคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะคะซึ่งแชมป์ประเภทสามสิบและสี่สิบฝีพายค่ะได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ปีนี้ผมได้รับถ้วยพระราชทาน สองใบแล้วครับ ที่หน้าวัดพนัญเชิงกับที่นี่ฮะ และผมก็ใช้ฝีพายของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยครับ ก็แฟนๆที่ติดตามดู ชมเรือ ไอ้กีฬาประเพณีนี่ขอให้แฟนๆติดตามต่อไปนะครับ
ส่วนประเภทเรือตะเข้เจ็ดฝีพายรอบชิงชนะเลิศนะคะเรือขุนตะแบงหนึ่งเจอกับเรือขุนตะแบงสองค่ะขุนตะแบงหนึ่งชนะไปได้สองต่อศูนย์เที่ยวนะคะคว้าถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเช่นกัน ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำสนามต่อไปนะคะจะถ่ายทอดสดที่สนามเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษวันอาทิตย์ที่สิบแปดตุลาคมนี้เจอกัน
ตะแบงหนึ่งตะแบงสองตะบี้ตะบัน
สิบสี่นาฬิกาห้านาทีเป็นต้นไปค่ะ